เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสมใจ ทองสิริ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต เข้าร่วมประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลทางการเกษตร ติดตามสถานการณ์การผลิตการตลาดสินค้าเกษตรที่ออกสู่ตลาดในพื้นที่ และพิจารณาแนวทางการดำเนินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการในการเก็บรักษาผลผลิตขิงคุณภาพเข้าสู่ห้องเย็น โดยมีนายสุเมธ ธีระนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้นางสาววรุณพันธ์ สัจจวนิช นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต ลงพื้นที่สำรวจสถานที่และเตรียมความพร้อมในการจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ครั้งที่ 3/2565 ณ โรงเรียนบ้านลาดน้อย หมู่ที่ 13 ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน พร้อมทั้งลงพื้นที่เยี่ยมเยียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านโป่งตะแบก ตำบลพุทธบาท ติดตามกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว การเก็บเมล็ดพันธุ์พืช การแปรรูป การเลี้ยงสัตว์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ และใช้ประกอบเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งตะแบก ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนางณัฐนันท์ กันตุ่ม หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและติดตามงานการดำเนินงานตามโครงการของกรมส่งเสริมการเกษตร ปี 2565 การตรวจสอบข้อมูลการปรับปรุง และการขึ้นทะเบียนเกษตรกร การจับพิกัดพื้นที่แปลงเกษตรกร การจัดเก็บและรายงานภาวะการผลิตพืชรายเดือน ระดับตำบล และระดับอำเภอ แนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ กำชับการเบิกจ่ายงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้าง ให้ยึดหลักเกณฑ์ตามระเบียบของทางราชการ แนวทางการประหยัดพลังงานในหน่วยงานภาครัฐให้ได้อย่างน้อยร้อยละ 20 และติดตามสถานการณ์การระบาดของหนอนกระทู้ข้าวโพดในแปลงเกษตรกร สอบถามปัญหาอุปสรรค กำชับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมทั้งให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน ณ สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ จากนั้นได้เยี่ยมเยียนกลุ่มเครือข่ายศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer กิจกรรมการผลิตกาแฟเพื่อการค้าอำเภอน้ำหนาว และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนน้ำหนาวอาราบิก้า การเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร การปลูกกาแฟแบบพึ่งพาอาศัยกันตามธรรมชาติ และกระบวนการแปรรูปเมล็ดกาแฟ การจำหน่ายผลผลิตสู่ตลาด และเป็นจุดเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตร รวมทั้งสอบถามปัญหาอุปสรรคการแปรรูปผลผลิต ณ อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2565 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer ตำบลห้วยสะแก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ในการดำเนินการปลูกพืชผักไม้ผล การจัดวางระบบน้ำ และการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ระบบสูบน้ำในพื้นที่การเกษตร และเยี่ยมเยียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านห้วยน้ำบ่อ ตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ในการปลูกพืชผสมผสาน เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงเกษตรแปลงสาธิต และทดลองเพื่อการส่งเสริมการปลูกพืชทางเลือก ผลักดันให้เป็นพืชเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายกฤษ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานก่อสร้าง เพื่อขับเคลื่อนติดตามและบูรณาการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ณ ห้องมหาธาตุชั้น 3 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่ 1/2565 โดยมีนายอำนาจ แย้มศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการพัฒนาที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อพิจารณาเรื่องการจำแนกประเภทที่ดินในพื้นที่ป่าไม้ถาวร นอกเขตป่าไม้สงวนแห่งชาติ เขตอุทยานแห่งชาติ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ที่ยังไม่ได้สำรวจและจำแนกประเภทที่ดิน ณ ห้องประชุมมหาธาตุชั้น 3 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2565 นายอำนาจ แย้มสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ครั้งที่ 3 ปีงบประมาณ 2565 ณ โรงเรียนบ้านลาดน้อย หมู่ที่ 13 ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวรายงานการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ว่า มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านการเกษตร สามารถเข้าถึงบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ได้รับความรู้ด้านวิชาการ และได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจร ในคราวเดียวกัน มีการจัดนิทรรศการด้านวิชาการ นวัตกรรม และเทคโนโลยีของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อประชาชน โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จำนวน 15 คลินิก ได้แก่ คลินิกดิน คลินิกพืช คลินิกปศุสัตว์ คลินิกประมง คลินิกสหกรณ์ คลินิกกฎหมาย สปก. คลินิกบัญชี คลินิกชลประทาน คลินิกข้าว คลินิกยางพารา คลินิกหม่อนไหม คลินิกส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร คลินิกสำนักงานเกษตรและสหกรณ์ คลินิกอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัด คลินิกสุขภาพของสำนักงานสาธารณสุข นอกจากนั้นยังมีหน่วยงานเอกชน บริษัทเมล็ดพันธุ์ บริษัทคูโบต้า เข้าร่วมให้บริการ มีการเข้าร่วมแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตร จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ และกลุ่ม Young Smart Farmer หรือ YSF ในพื้นที่ โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมจำนวนกว่า 150 ราย เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนางสาวลัคนา พรหมเสรณี เกษตรอำเภอเขาค้อ นางณัฐนันท์ กันตุ่ม หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขาค้อ ร่วมให้การต้อนรับนายนาวิน อินทจักร ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 6 จังหวัดเชียงใหม่ เยี่ยมเยียนสอบถามปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขาค้อ และลงพื้นที่เยี่ยมเยียนติดตามการดำเนินกิจกรรมการปลูกพริกในโรงเรือนอัจฉริยะ ณ เบิร์ดแลนด์รีสอร์ท ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของโรงเรือนอัจฉริยะหมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรไร่จ่านรินทร์ ตำบลริมสีม่วง อำเภอเขาค้อ และเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนและกระท่อม ณ หมู่ 5 ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากนั้นคณะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรขี้นาคแผนใหม่ ตำบลวังบาล อำเภอหล่มเก่า การรวมกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์มะขาม และส่งออกไปยังต่างประเทศ ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรขี้นาคแผนใหม่ ตำบลวังบาล อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในการเปิดกิจกรรม ถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีด้านการเกษตรที่เหมาะสมตามศักยภาพของพื้นที่ และส่งเสริมการทำการเกษตรที่เหมาะสมตามศักยภาพของพื้นที่ปี 2565 จัดโดยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ เป้าหมายเกษตรกรเข้าร่วม 50 ราย โดยมีหลักสูตรในการฝึกอบรมเรื่อง การจัดการสวนมะขามเพื่อผลผลิตที่มีคุณภาพ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเพชรบูรณ์ การจดบันทึกสมุดบันทึกบัญชีครัวเรือน โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เพชรบูรณ์ และการขอรับรองมาตรฐาน GAP ณ ศาลากองทุนหมู่บ้านตะเบาะหมู่ที่ 4 ตำบลตะเบาะ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ในการจัดอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกิน ได้รับสิทธิ์ในการทำที่ดินทำกินและการเข้าอยู่อาศัยในที่ดินของรัฐ ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพทางการเกษตร สามารถลดรายจ่ายสร้างรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2565 นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสมใจ ทองสริ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตและเจ้าหน้าที่กลุ่ม ร่วมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัด ดำเนินการตัดสินการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นประจำปี 2565 โดยมีนางภัทรพร บุญอาบ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวดแปลงใหญ่ดีเด่น นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ นายอิสระ พุทธสิมมา ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเพชรบูรณ์ นายภมร ปัตตาวตัง นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ ผู้แทนศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลก นางสาวทองสุข ทาชมพู หัวหน้าฝ่ายบริหาร ผู้แทนศูนย์วิจัยเกษตรที่สูงเพชรบูรณ์ นางสาวกิ่งทองสายจันยูน นักวิชาการตรวจสอบบัญชีชำนาญการ ผู้แทนสำนักงานตรวจสอบบัญชีและสหกรณ์เพชรบูรณ์ นายประพลเท้าน้อย นักวิชาการเกษตร ผู้แทนสถานีพัฒนาที่ดินเพชรบูรณ์ นายยุพราชเขียวประดิษฐ์ หัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทาน ผู้แทนโครงการชลประทานเพชรบูรณ์ ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการตัดสิน การประกวดแปลงใหญ่ระดับจังหวัด ณ แปลงใหญ่มะขามหวาน ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า แปลงใหญ่ผักอินทรีย์ ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก และแปลงใหญ่ข้าวสมัยใหม่ ภายใต้การส่งเสริมการเกษตร ในรูปแบบแปลงใหญ่ประชารัฐ ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์